คุณผู้ชมคะและในช่วง I am number nine นะคะ วันนี้ปุ๊กอยู่ที่บริษัท Praram9 Network ค่ะ ที่ชั้น เจ็ด นะคะอาคารสวิสโฮเทลเลอคองคอร์ดซึ่งที่นี่นะคะ เป็นออฟฟิศของเราค่ะ เรียกได้ว่านักธุรกิจนะคะก็จะแวะเวียนกันมามากมาย และวันนี้โชคดีมากๆค่ะปุ๊กมีโอกาสได้พบกับอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่เป็นสุดยอดนักขายเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก่อนหน้านี้นะคะ ท่านก็รับราชการนะคะ ปัจจุบันท่านเป็นข้าราชการบำนาญนะคะ เป็นอดีตอาจารย์ประจำแผนกอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีค่ะ บุคคลที่ผู้กำลังพูดถึงนั่งอยู่ข้างๆปุ๊กแล้วนะคะ อาจารย์พงษ์ณัฐกรผลพูลธนาค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ อาจารย์คะก่อนหน้านี้อาจารย์เป็นอาจารย์เนาะแล้วทำไมถึงตัดสินใจก้าวกระโดดมาทำธุรกิจเครือข่ายคะ
ครับคืออย่างนี้ครับคือการที่เรารับราชการเป็นอาจารย์นะครับก็คือ
ค่ะ
ถึงจะเป็นเกียรติเป็นสิ่งที่ดีกับครอบครัว
หลายคนบอกว่ามั่นคง
นะครับ อ่ามั่นคงแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยรายได้เรามีไม่มากนะครับเงินเดือนค่อยๆขยับทีละน้อย
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นวิธีการก็คือทุกคนก็ต้องหาอาชีพเสริมนะครับบังเอิญเมื่อ
ค่ะ
ประมาณยี่สิบกว่าปี
โห
มาแล้วในขณะที่ธุรกิจเครือข่าย
ค่ะ ค่ะ
ยักษ์ใหญ่กำลังเข้ามาประเทศไทยผมก็ได้มีโอกาสได้ถูกชวนให้ไปศึกษาในเรื่องของธุรกิจเครือข่าย
ค่ะ ค่ะ
พอเข้าไปศึกษาแล้วก็รู้สึกประทับใจ
ค่ะ
คิดว่านี่แหละคือช่องทางหนึ่งที่คนในระดับอย่างเรา
ค่ะ
เราไม่มีเงินทุนเราไม่มีความสามารถพิเศษมากมายนักเนี่ยธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่จะช่วยเราสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับสร้างครอบครัวสร้างฐานะได้ก็เลยโดดเข้ามาศึกษาธุรกิจเครือข่าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์คิดหรือว่ามองอย่างไรจึงเชื่อมั่นและก้าวกระโดดเข้ามาทำ
ครับผมมองว่าหลักการของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันก็คือการขายทั่วๆไปนี่แหละ
ค่ะ
ก็คือการขยายธุรกิจทั่วๆไปนี่แหละ
ค่ะ
นะครับมันเป็นลักษณะเหมือนแฟรนไชส์แต่เป็นแฟรนไชส์
ค่ะ
ส่วนบุคคล
ค่ะ
ที่คนทั่วไปเนี่ยซึ่งมีความสามารถน้อยมีทุนน้อยมี
ไม่ต้องลงทุนเยอะ
เวลาไม่ไม่ไม่พอเนี่ยสามารถที่จะมาทำเป็นอาชีพเสริมได้
ค่ะ ค่ะ
ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วแล้วก็พิสูจน์แล้วว่าคนที่ทำอย่างจริงจัง
ค่ะ
ทำอย่างคนที่มีความรู้จริงๆตั้งใจจริงเนี่ยในเวลาเพียง
ค่ะ
สามถึงห้า ปีเนี่ยสามารถสร้าง ครอบครัวให้มีฐานะที่เรียกได้ว่าพลิกชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องที่พิสูจน์แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนที่จะเข้ามามาเรียนรู้เท่านั้นเองแต่เป็นความโชคดีว่าในธุรกิจเครือข่ายบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
เรียกว่าอายุ
ค่ะ
ของธุรกิจเครือข่ายในบ้านเราเติบโตพอสมควรแล้ว
ค่ะ
วันนี้เรามีผู้รู้หลากหลายนะครับมีคนที่มีความรู้ความสามารถธุรกิจต่างๆก็
ค่ะ
มีการพัฒนาบุคลากรมีหลักสูตรต่างๆที่จะทำให้ทุกคนที่อยากประสบความสำเร็จเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการทำธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยไม่ยากแล้ว
ค่ะอาจารย์คะอาจารย์อยู่ในแวดวงของธุรกิจเครือข่ายเรียกได้ว่าตั้งแต่ยุคเริ่มต้นแรกๆในเมืองไทยเลยก็ว่าได้ดังนั้นเนี่ยอาจารย์ได้พบประสบการณ์มาเยอะแยะมากมายการที่เราเปลี่ยนจากบริษัทนู้นบริษัทนี้จริงๆแล้วองค์ประกอบสำคัญมันคืออะไรคะหลายคนเนี่ยอาจารย์คะปุ๊กเคยได้ยินว่าทำธุรกิจแล้วโอ้ทำไปสักพักหนึ่งเหนื่อยท้อใจเพราะไม่ประสบความสำเร็จอย่างอาจารย์เองอาจารย์ก็มีประสบการณ์
นะครับ ครับ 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 ครับ
สิ่งที่จะทำให้ธุรกิจเครือข่ายประสบความสำเร็จมันมันมีองค์ประกอบอะไรยังไงบ้างคะ
ผมมองว่าองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดอันดับหนึ่งเลยก็คือผู้ประกอบการนะครับที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ธุรกิจเครือข่ายเล็กๆในบ้านเราเนี่ยเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ด
อืม
นะครับผู้ประกอบการที่มีความรู้ความสามารถ
ค่ะ
ไม่มากนักนะครับมีเงินทุนไม่มากนักเนี่ยโดดเข้ามาเปิดธุรกิจเครือข่ายกัน
ค่ะ ค่ะ
มากมาย
ค่ะ
ผู้ประกอบการไม่มีความรู้ความสามารถดีพอหรือ connection ต่างๆไม่ไม่ถึงขั้นเนี่ยนะครับก็ทำให้พอเราทำประสบความสำเร็จปั๊บเนี่ยบริษัทก็เริ่มมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
นะครับผู้ประกอบการเริ่ม ไม่เหมือนเดิม
ค่ะ
เริ่มมีความคิดในการที่จะลด ค่าใช้จ่ายต่างๆดังนั้นเนี่ยคือความเจ็บปวดของผู้ที่เข้าไปร่วมในธุรกิจเครือข่าย
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ทุกคน ถูกมองว่าเป็นเป็นธุรกิจที่ไม่ดีเป็นธุรกิจที่หลอกลวงเป็นธุรกิจที่ทำไม่ประสบความสำเร็จ
อืม ค่ะ บางคนว่าไปเลยว่ามันคือธุรกิจสีเทาอะไรแบบนั้นนะคะ
ใช่ใช่อันนี้คือ มันเป็นสิ่งที่เป็นเหมือน อะไรปัญหาของธุรกิจในบ้านเรา
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ดีตอนนี้มีหน่วยงานรัฐบาลเข้ามาดูแลมากขึ้นนะครับมีการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
คัดกรองธุรกิจ
ค่ะ
ที่ดีมากขึ้นนะครับอย่างกรณีของ
ค่ะ
Praram9 เราเนี่ย เป็นธุรกิจที่องค์ประกอบค่อนข้างสมบูรณ์นะครับตั้งแต่เจ้าของผู้บริหาร
ค่ะ ค่ะ
ท่านเป็นคนที่ไม่ใช่ว่ามีเงินเพียงเล็กน้อยแล้วก็หวังจะมากอบโกยร่ำรวยในธุรกิจเครือข่ายแต่ว่าท่านมีธุรกิจที่หลากหลาย
ค่ะ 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 เรียกได้ว่าเหลืออยู่แล้ว
จะมีองค์ประกอบที่สมบูรณ์เพียงแต่ว่าวันนี้ท่านมองเห็นว่าท่านมีสินค้าที่ดีคือยาปาซินสุยซินแปะฮ้อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านก็อยากจะ ทำให้ผู้คนเนี่ยได้ดื่มยาดีแต่ทีนี้ยาที่เป็นยาดีขนาดนี้ถ้าเราเอาไปวางขายในร้านขายยาเนี่ย
ค่ะ อืม
คนก็จะไม่รู้จักซื้อเพราะเนื่องจากว่าไม่มีคนอธิบายดังนั้นท่านก็มองว่าในส่วนของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคือโอกาส
ค่ะ ค่ะ
ที่ลงตัวที่สุดสำหรับยาจีนปาซินสุยและซินแปะฮ้อเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็เลยเอามาเปิดเป็น Praram9 Network ดังนั้นเนี่ยความต้องการตั้งแต่แรกในการที่จะเปิดธุรกิจเนี่ย
อืม ค่ะ
มันอยู่ในองค์ประกอบที่อยากช่วยคน
ค่ะ
นะครับแล้วก็อยากให้พี่น้องที่ทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยได้ประสบความสำเร็จแล้วก็มี เงินทองใช้
ค่ะ
มีธุรกิจที่ยั่งยืน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ท่านมีโรงงานเอง
อืม
นะครับ ทั้งโรงงานที่เป็นปลาซินสือและซินแปฮอซึ่งเราจะเห็นว่าอดีตก็คือยาสตรีสิงเหเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะรู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองรู้จักมามาสามสิบปีมาแล้ว
ค่ะ โด่งดังนะคะค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยองค์ประกอบเหล่านี้คือองค์ประกอบที่ดี
ค่ะอาจารย์คะ
นะครับ
แล้วอาจารย์มารู้จักกับ Praram9 Network ได้ยังไง เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็เหมือนกับเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนะคะ
ครับ
ทำไมถึงรู้จักแล้ว อย่างที่อาจารย์พงศ์บอกมา คือพอรู้จักแล้วเนี่ย โอ้โห ข้อมูลต่างๆ ก็แน่นอนเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่ทำให้อาจารย์พงศ์ตัดสินใจแต่ผมอยากรู้จักเลยว่า
ครับ คืออย่างนี้ผมมองว่าการที่เราจะพบกับธุรกิจเครือข่ายสักตัวเนี่ยมันเป็นบุญวาสนา
ค่ะ ค่ะ บุญเลยนะคะ
เอ่อเราอยู่ของเราดีๆเนี่ยเราไม่รู้หรอกใครจะมาหาเราใครจะมาบอกเราเอาบริษัท
ค่ะ ค่ะ
ไหนๆมาบอกเรานะครับผมโชคดีก็คือผมมีท่านอาจารย์เสริมวิทย์ศิริภูลกิติกุลซึ่งเคยได้ร่วมงานในการที่เรียนเชิญท่านไปเป็นที่ปรึกษาไปเป็นเทรนเนอร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้กับทีมในก่อนๆที่ผมทำธุรกิจตัวอื่นอยู่นะครับก็คุ้นเคยกับท่านแล้วก็มีความเคารพรักศรัทธาท่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเมื่อท่านมาเป็นผู้ที่ปรึกษาเป็นผู้บริหาร Praram9 ท่านก็ได้เชิญผมมาคุยมาพูดกับผู้บริหารซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นมุมที่ดีที่สุดวันนี้
ค่ะ ค่ะ
Praram9 เนี่ยถ้าในมุมมองของคนทั่วไปจะมองเหมือนเป็นม้านอกสายตา
ค่ะ อา
สิ่งที่มันพิเศษก็คือประการที่หนึ่งเลยท่านประธานเป็นคนมีเมตตา
อืม
เป็นคนดีมีเมตตาเป็นคนที่ตั้งใจจริงท่านเป็นประธานศาลท่านเป็นคนที่ตรงไปตรงมาวางระบบไว้ให้อยากจะมอบธุรกิจไปชั่วลูกชั่วหลาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง
ค่ะ
ประเด็นที่สองก็คือว่าท่านผู้บริหารทุกคนเนี่ย มีความรู้ความสามารถในการบริหารธุรกิจขนาดใหญ่มาแล้วนะครับพอมาหามาบริหารธุรกิจเครือข่าย
ค่ะ
Praram9 Network เนี่ยก็ใช้หลักของคุณธรรมจริยธรรม
ค่ะวันนี้อาจารย์พงศ์ตัดสินใจแล้วนะคะที่ร่วมทำธุรกิจนะคะกับ
ได้
Praram9 Network นะคะ ต้องบอกว่าอาจารย์พงศ์นี้ถือว่าเป็นบุคคลที่น่าจับตามองนะคะ ภายในระยะเวลาสั้นๆอาจารย์สามารถสร้างเครือข่ายได้มากมายเลยทีเดียวค่ะ เมื่อไม่นานมานี้อาจารย์พงศ์ได้รับรางวัลนะคะเป็นนักธุรกิจเงินแสนและเร็วๆนี้อาจารย์ก็เรียกได้ว่าวันนี้ครอบครองไปแล้วล่ะค่ะ เป็นนักธุรกิจเงินล้านไปเรียบร้อยแล้ว กลเม็ดเคล็ดลับที่ทำให้อาจารย์พงศ์ประสบความสำเร็จมันคืออะไรคะอาจารย์คะ
ครับ ผมมองว่าองค์ประกอบความสำเร็จประการที่หนึ่งก็คือ ในส่วนของบริษัท
ค่ะ
นะครับบริษัทที่ต้องบริหารด้วยหลักธรรมาภิบาลมีความตั้งใจจริงในการที่จะทำไปชั่วลูกชั่วหลานเพราะเวลาเราชวนคนมาทำธุรกิจเนี่ยเราจะบอกว่าเป็นมรดก
ค่ะ ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยมรดกที่เราโหยหาเนี่ยมันต้องเป็นมรดกที่แท้จริง
ค่ะ
นั่นหมายความว่าเราทำสำเร็จทำไปหนึ่งปีสองปีสามปีเราสำเร็จดังนั้นที่ Praram9 เนี่ยผมมองว่าด้วยหลักการบริหารจัดการแบบนี้มันเป็นไปได้จริงๆ
อืม
นะครับสินค้าโดดเด่นจริงๆสินค้าสมุนไพรจีนเนี่ยเป็นสินค้าที่เป็นสินค้าไม่ตายเป็นอมตะนะครับไม่ใช่สินค้ากระแส
ค่ะ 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 คือไม่ได้มาแล้วไป
ไม่ได้มาแล้วไปอยู่ยืนยงคงกระพันแล้วเมื่อผมมาร่วมงานแล้วก็ได้เผยแพร่สินค้าไปเนี่ยผมพบว่าสินค้าดีจริงๆ
นะคะ ค่ะ
นะครับเป็นสินค้าที่ยอดเยี่ยมมาก
ค่ะ
ดังนั้นผมมองว่าอันนี้คือไปยาว
ค่ะ
อันที่ต่อมาก็คือว่า เรามีโรงงานของตัวเอง
อืม
นะครับทำให้เรามั่นใจในเรื่องคุณภาพ
ค่ะ
แล้วก็เท่าที่ทราบก็คือต่อจากนี้ไปอีกไม่กี่เดือนเราจะมีสินค้านวัตกรรม
ค่ะ ค่ะ
ที่ร่วมทุนกับสวทช
ใช่ค่ะ
ทำงานวิจัยเป็นจุลินทรีย์ที่มีคุณภาพสูงอย่างเงี้ยเป็นโรงงานของท่านเองเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมมองว่าเราจะสามารถ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทำที่นี่ทำแล้วสำเร็จสำเร็จครั้งนี้จะสำเร็จตลอดชีวิตนะครับด้วยองค์ประกอบรวมทั้งหมด
ค่ะ ในฐานะที่อาจารย์เนี่ยประสบความสำเร็จ คนที่จะประสบความสำเร็จได้ คนที่จะก้าวเข้ามาสู่โลกของนักธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จต้องเป็นยังไงคะ
ประการที่หนึ่งคุณต้องเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีความทะเยอทะยานนะครับบางคนอาจจะบอกว่างกไหมคนทำธุรกิจเครือข่ายแต่บอกว่าไม่ใช่คือเราตั้งใจจะทำธุรกิจเราต้องเป็นนักธุรกิจมีเป้าหมายชัดเจนเราอยากทำธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ คือเรามีเป้าหมายชัดเจนนะ ค่ะ
แล้วเราก็ค่อยๆเรียนรู้ Praram9 มีระบบเทรนนิ่งระบบฝึกอบรมค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆพาคนเข้าระบบถ้าเรามีความตั้งใจจริงเรา
ค่ะ ค่ะ
เชื่อว่าธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่พาชีวิตครอบครัวเราให้ประสบความสำเร็จ
อาจารย์พงศ์ถือว่าเป็นบุคลากรสำคัญอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่จะขับเคลื่อนธุรกิจของ Praram9 Network แล้ววันนี้อาจารย์มีสมาชิกเยอะแยะมากมายทีเดียวค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะมาร่วมเป็นหนึ่งในทีมนะคะของอาจารย์พงศ์เชื่อว่าประสบความสำเร็จแน่นอน
ครับ
ใครสนใจนี่สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
ได้ครับ
ได้ที่หมายเลขไหนยังไงบ้างคะอาจารย์พงศ์คะ
หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์แปดหก
ค่ะ ค่ะ
สามแปดสาม สี่เก้าเก้าสี่
อาจารย์อีกครั้งได้ไหมคะ
ศูนย์แปดหก
ค่ะ
สามแปดสาม สี่เก้าเก้าสี่ ครับอยากให้ทุกคนที่มอง
ค่ะ
Praram9 นะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้นำ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เสียเวลาสักนิดหนึ่งเข้ามาคุยกัน
อืม
นะครับและท่านจะพบว่าที่นี่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ท่านคิด
ค่ะ
ที่นี่คือบริษัทน้ำดีสีขาวบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล
ค่ะ ค่ะ
เชื่อว่าธุรกิจนี้จะไปสู่พันล้านหมื่นล้านได้แน่ๆนะครับ
ค่ะ นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ อาจารย์พงษ์มากๆเลยค่ะ ที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์และใครสนใจ อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทีมอาจารย์ ซึ่งแน่นอนว่าประสบความสำเร็จแน่ๆนะคะ ก็เบอร์โทรขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้ว วันนี้ขอบคุณอาจารย์พงษ์นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ